สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ที่ผมจะนำพระสมเด็จวัดระฆัง ที่สวยแท้ทันยุคสมเด็จโตออกมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ประวัติคร่าวๆ คุณพ่อเคยเล่าว่าคุณปู่บวชเป็นพระอยู่นาน ท่านเข้าไปเทศในวังเสมอ และท่านชอบเก็บสะสมพระสมเด็จวัดระฆังไว้เป็นจำนวนมาก ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ท่านยังได้เก็บพระสมเด็จวัดระฆังชุดนี้ ลงไว้ในหีบเหล็กโบราณ ซ่อนไว้ในหลุมหลบภัยด้วยนะครับ มาวันนี้ผมมีความตั้งใจที่จะสร้างวัดให้สำเร็จ เพื่อช่วยสืบทอดพระพุทธศาสนา จึงได้นำพระสมเด็จวัดระฆังชุดนี้ออกมาเปิดเผย และเปิดโอกาสให้ท่านได้เช่าบูชากันนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้มีฉายาว่าองค์มหินธร 2นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ การสร้างพระสมเด็จแบ่งออกเป็น 3 ยุคนะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2368 ถึง 2390 ในสมัยรัชกาลที่ 3 เรียกว่ายุคต้นนะครับ ยุคกลางปีพ.ศ. 2399 ถึง 2411 ในสมัยรัชกาลที่ 4 และยุคปลายปีพ.ศ. 2412 ถึง 2414 ในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ การสร้างพระสมเด็จวัดระฆังมีการสร้างหลายครั้งนะครับ จำนวนมากบ้างน้อยบ้างแตกต่างกันไป อีกทั้งมีชาวบ้านมาช่วยกันสร้างพระกดพิมพ์ตัดพิมพ์มากมายนะครับ ดังนั้นจะไม่มีตำหนิณจุดใดจุดหนึ่งที่เหมือนกันนะครับ จะเอาตำหนิของพระมาเป็นมาตรฐานในการวัดความแท้ของพระไม่ได้นะครับ การดูพระสมเด็จแท้ดูไม่ยากนะครับ ขอให้ท่านดูตามหลักธรรมชาติจริงๆ และตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ เปรียบเทียบง่ายๆกับผิวของคนนะครับ ผิวของคนแก่ที่อายุมากกว่า 150 ปี กับผิวของคนหนุ่มสาว แตกต่างกันอย่างไรครับ เช่นเดียวกันกับพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จที่มีอายุมากทันยุคสมเด็จโต ก็ต้องมีความเก่าให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ มีความแห้งเหี่ยว ยุบย่นแยก เนื้อแตก ผมเน้นย้ำเสมอนะครับ ขอให้ท่านดูที่ความเก่าของพระเป็นหลักนะครับ ขอให้ท่านชมภาพพระสมเด็จองค์นี้ อย่างช้าๆชัดๆนะครับ สังเกตดูที่เนื้อของพระเป็นหลักนะครับ ว่าพระองค์นี้มีความเก่ามากน้อยแค่ไหนนะครับ พระองค์นี้เคยลงรักมาก่อนนะครับ มีมวลสารอยู่ทั่วทั้งองค์ ให้เห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ ท่านค่อยๆสังเกตดูนะครับ ดูความเหี่ยวย่นความเก่าขององค์พระนะครับ ของปลอม ไม่สามารถเลียนแบบ ความเก่าได้นะครับ
ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพธนัง อัตถิกายเยกายยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ
ท่านจะเห็นเม็ดสีขาวเป็นผงวิเศษ หรือผงพุทธคุณได้อย่างชัดเจนนะครับ ภาพจากกล้องพันเท่านะครับ จะมีมวลสารสีแดง คือเม็ดพระกำแพงซุ้มกอนะครับ สีดำคือผงถ่าน สีขาวก็คือผงวิเศษนะครับ อีกทั้งท่านจะสังเกตเห็นแคลไซต์ ที่มีอยู่ทั่วทั้งองค์พระนะครับ โดยเฉพาะด้านหน้าท่านจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ แคลไซต์คือปฏิกิริยาของปูนเปลือกหอยนะครับ ที่ซึมขึ้นมาบนผิวของพระ และผ่านอายุ เวลา นานๆนะครับ ปูนนี้จะค่อยๆแข็งมากขึ้น และจะติดอยู่ที่ผิวขององค์พระเลยนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้ สร้างในยุคที่ยังไม่ได้ใช้น้ำมันตังอิ้วนะครับ เนื้อพระจะดูแห้ง มีรอยแตกรานเป็นธรรมชาติ มีเสน่ห์มากๆนะครับ ผู้ใดได้ครอบครองพระสมเด็จแท้ ย่อมเป็นสิริมงคลสูงสุด มีพุทธคุณครบทุกด้าน มีความเจริญรุ่งเรือง ช่วยปกป้อง ป้องกันภัยอันตรายให้ท่าน ได้ดีนะครับ มีข้อแม้เพียงว่า ผู้ครอบครองนั้นจะต้องเป็นผู้อยู่ในศีลในธรรม และหมั่นสวดพระคาถาชินบัญชร เป็นประจำนะครับ สำหรับในคลิปต่อๆไป ผมจะนำพระสมเด็จวัดระฆัง องค์ที่สวยไม่แพ้กัน มาให้ทุกท่าน ได้ชมกันอีกนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
อัตถิกายโยกายะกายะ
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาโพธาเชตวานารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิสุนราสภาตันหังกราทโยโพธาอันตเวสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมาทะเกเตมุนิสราสิเสปฏิ